สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับจอ watlove ปีนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ วันนี้นะครับมีการขน แมคโครนะครับ จะไปที่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นพื้นที่ที่งานก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เราได้รับว่าจ้างมานะครับ ว่าจะขนแมคโครยังไงให้ไปได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะกำลังจะขนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เอาขึ้นรถมาแล้วนะครับ ขึ้นรถมาแล้วขึ้นรถไปบรรทุกมาแล้วครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ปืนปืนปืนลุยป่าเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยดูป่านะครับ แฮครับโอ้โหขับผ่านป่าผ่านต้นไม้เยอะแยะเลยครับอ๋อ ตอนนี้นะครับมาแล้วครับปุ๊บอ๋อ เอาลงก่อนเลยหนึ่งคันแล้วครับปืด อ้าวไมโครฟืด ปืด ไมโครยืดลงครับ เอาไมโครลงครับ ปืด ปืดปุ๊บ ลงไม่ได้เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคันอ๋อ พี่รถบรรทุกก็ไปรับมาต่อแล้วครับ เอาคันอื่นมาต่อเลยครับโอ้โหนี่ โอ้หัวลากสีแดงมาแล้วครับ ปืน ปึ้งใครเลยครับ ถอยลงครับ ไมโครถอยลงมาหนึ่งคันแล้วครับ อ้าว อ๋อ นี่รถเกรดจะทำไงรถเกรดวิ่งเองนะครับ รถเกรดเขาบอกผมวิ่งเองได้ครับ จอดเลยครับนี่มารถบรรทุกแล้ว โอ้ โหคันนี้สบายเลยครับคันนี้บรรทุกได้ครับ เดี๋ยวเปิดท้ายลงเลยครับ ปืนโอ้ไมโครลงง่ายมากครับคันนี้ นี่ไมโครเตาครับไมโครเตาอันนี้ไมโครเตา จอดรอด้วยครับ เดี๋ยวไปรับใหม่นะครับ อันนี้มานี่เลยครับ อันนี้มาเองอ๋อ อันนี้มาเองครับนี่มาไซต์งานนะครับ นี่ อ๋อคันนู้นมาอีกแล้วครับเปิดคันเขียวโอ้ยสีสวยสดใสสะดุดใจเลยดูครับ ลงง่ายเหมือนกันนะครับปืดนี่ มีเกาะด้วยมีเกาะ โอ้ปั๊บเรียบร้อยครับได้แล้วครับ ลงได้แล้ว เดี๋ยวมาดูคันต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาทำอะไรกันที่นี่นะครับ ที่งานก่อสร้างนี่นะครับโอ้โหเยอะแยะเลย